ชีวิตนี่มีสิ่งสำคัญสองประการ โยนิโสมนสิการคือรู้จักใช้ปัญญาของตนเอง ทำความเข้าใจชีวิตและโลกใบนี้อย่างละเอียดทุกแง่มุมทุกมิติตามความเป็นจริง กัลยาณมิตรคือรู้จักคบคนที่จะชักนำเรานี่ไปในทางที่ดี มีสภาพแวดล้อมที่ดีที่จะเอื้อให้หัวใจของเรานั้นเป็นไปเพื่อกุศลนั่นโชคดี คนเราเนี่ย ต่อให้มีปัญญาด้วยตนเองขนาดไหน ขาดกัลยาณมิตรแล้วเนี่ยก็อยู่ลำบาก ถ้าให้ทุกท่านเลือก ระหว่างเป็นเปรตในหมู่ปราชญ์กับปราชญ์ในหมู่เปรต เลือกอะไร อ่ะ ไหนใครเลือกจะเป็นเปรตในหมู่ปราชญ์ยกมือขึ้น ใครจะเป็นเปรตในหมู่ปราชญ์ยกมือสูงๆจะได้เห็นหน้าเปรตชัดๆเอามือลง ใครเลือกจะเป็นปราชญ์ในหมู่เปรตยกมือขึ้น ยกสูงๆให้เห็นหน้าปราชญ์ชัดๆเอามือลง อ้าว เดี๋ยวจะหาว่าไม่เท่าเทียม ใคร หนูไม่เลือกอะไรทั้งนั้นแหละอาจารย์มือขึ้น เอามือลง อาจจะยังไม่ทั่วถึงใคร คิดว่าไม่ว่าอาจารย์จะถามอะไรหนูก็ไม่ยกมือยกมือขึ้น เฉลย ฟังคำตอบไหม อ่ะไหนนั่งตัวตรงๆสิ ว่าตามสาธุ สาธุ สาธุ สาธุนี่เพราะกว่าเสียงคุย เป็นเสียงที่ดี เฉลยนะ ใคร คิดว่า จะเป็นเปรตในหมู่ปราชญ์ เมื่ออยู่ท่ามกลางปราชญ์สักวันเปรตจะกลายเป็นปราชญ์ และ ท่านที่เลือกเป็นปราชญ์ในหมู่เปรต เมื่อท่านเลือกไปคลุกคลีอยู่กับเปรต สักวัน ปราชญ์จะกลายเป็นเปรต ความสำคัญของกัลยาณมิตรไง คบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้นไม่เคยได้ยินหรือ จะเลิกเหล้าเหรอ อยู่ท่ามกลางคนกินเหล้าทุกวันเนี่ย จะเลิกบุหรี่อยู่ท่ามกลางคนสูบบุหรี่ทุกวัน จะเลิกโกหก อยู่ท่ามกลางคนโกหกทุกวัน มันยากอะ อยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นไร ก็ยากอะ ที่จะเปลี่ยนตนเองให้ตรงกันข้ามกับเขา สุดท้ายเนี่ย ก็จะถูกสภาพแวดล้อมและผู้คนนั้นมอมเมา เหมือนคนที่คิดว่า ฉันเลือกเป็นปราชญ์ก่อน แต่เลือกไปอยู่ท่ามกลางเปรต นี่สำคัญ จะขาดกัลยาณมิตรชักนำไปในทางที่ถูกต้อง มีภิกษุถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่ากัลยาณมิตรสำคัญขนาดไหน พระเจ้าตรัสว่า กัลยาณมิตรนั้นสำคัญเท่าชีวิต สำคัญเท่าพรหมจรรย์ เพราะในข้อเท็จจริง เราเนี่ยยังไม่ใช่พระอริยบุคคลเนี่ยจิตของเราเป็นกุศลด้วยตนเองตลอดเวลาไม่ได้ ตัวเองอะเอาตัวไม่รอด ไม่สามารถที่จะเตือนตัวเองได้ทุกวาระจิตไง เพราะฉะนั้นในเวลาที่ตัวเองลืมเลือนไม่เตือนตักเตือนตัวเองให้อยู่ในกุศล ก็ได้กัลยาณมิตรข้างๆ หันมาให้กำลังใจและตักเตือนเรา เติมเต็มช่องว่างที่เรามีอยู่ในชีวิตในบางเวลาที่เราท้อถอยหรือประมาทนะ กัลยาณมิตรจึงสำคัญอย่างนั้น สมบัติที่เงินซื้อไม่ได้นะต้องเอาหัวใจและความรักไปแลกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกัลยาณมิตรที่จะชี้นำเราไปในทางที่ถูกต้อง เนาะเป็นเพื่อนบุญกัน มานั่งข้างๆกัน มาทำบุญด้วยกันชักชวนกันมาทำบุญ ย่อมประเสริฐและมีคุณค่ามีความหมายมากกว่า ชักชวนกันไปสนุกสนานเฮฮา กลายเป็นความทรงจำที่ไม่นานนักก็ลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่ความทรงจำแห่งบุญนั้นเนี่ย เป็นอนุสติเตือนใจเราไปทั้งชีวิตเนาะ อาจารย์มีเรื่องราว ความสำคัญแห่งบุญนะ อยากให้พวกเรา ลองตั้งใจฟังดูนะ จะได้เห็นความสำคัญของบุญที่เราจะทำในครั้งนี้ บุญของใครบุญของมัน ว่าบุญนั้นเนี่ย มีความสำคัญต่อเราจริงไหม อย่าได้ทำเป็นเพียงแค่จารีตพิธีกรรมจนลืมเลือมความหมายแห่งคุณค่าและความรู้สึกที่อยู่ในหัวใจนะ ครั้นสิ้นลมปาก กลับกลายหายจาก เรียกกัน ว่าผี ลูกเมียผัวรัก เขา ชักหน้านี้ เขาเหม็นสาบผี เปื่อยเน่า ผุพอง เขาเสียไม่ได้ เขาไปเยี่ยมมอง เขาบ่ได้ต้องเกลียดกลัว นักหนา เขาผูกคอรัด มือเท้าเขามัดรัดรึงตรึงตรา เขาหามเอาไปทิ้งไว้กลางป่าช้า เขากลับคืนมา สู่เย้าเรือนพัน ตนอยู่เอกา อยู่กับหมูหมา ยื้อคราพันละวัน ทรัพย์สินของตนเขาค้นมาแบ่งปันกัน ข้าวของทั้งนั้น มิใช่ ของเรา จริงหรือเปล่า เมื่อตนยังอยู่ เคยเรียกว่าของกู เดี๋ยวนี้เป็นของเขา แม้แต่เงินใส่ปากเขาก็ยังควักล้วงเอา ไปแต่ตัวเปล่า เน่าทั่วสารพราง จริงไหม ที่ติดตัวทุกอย่าง เอาไปได้ไหม ลูกเมียผัวรัก ยิ่งแล ยิ่งลับ หมายความว่า วันหนึ่งจะมองหากันไม่เจอ ยิ่งแลยิ่งลับ ไม่เห็นตามมา เห็นแต่ศีลทาน เมตตาภาวนา ตามเลี้ยงรักษา อุ่นเนื้ออุ่นใจ ศีลพา ไปเกิด ได้วิมานเลิศ ประเสริฐโฉมสี นางฟ้าแห่ล้อมหอมล้อมมากมี ขับกล่อมดีสี ฟังเสียงบรรเลง บรรเลงสมบัติแก้วเก้านพรัตน์ นับน้อยไปหรื คุณพระพุทธองค์ ที่ตนนับถือพระธรรม นั้นหรือสั่งสอนทุกวัน พระสงฆ์องค์อารีรักษ์มาเป็นปิ่นปัก พระกรรมฐาน อวยสมบัตินพรัตน์โอฬาร ดีกว่าลูกหลานประเสริฐเพลิดเพลา ลูกผัวที่รัก เขาไม่ได้อยู่ให้รัก รักเขาเสียเปล่า เขามิตามช่วย เป็นเพื่อนมวยด้วยเรา ไปหลงรักเขา เห็นไหม เป็นการ รักตน ดีกว่า ทานศีลภาวนา บำเพ็ญศีลทาน จะได้ช่วยตน ให้พ้นสงสารลุถึงสถาน ได้วิมานทอง นิพพานะปัจจโย โห ตุ บุญสำคัญไหม เพราะ จะติดตัวเราไป ทุกภพ ทุกชาติ ประดุจเงาตามตัวไปทั้งชีวิต ทุก คนในช่วงเวลาของชีวิตช่วงเวลาหนึ่ง เส้นทางแห่งชีวิตของท่าน ต้องเดินอยู่คนเดียว ทุกคนรอบข้างนะ เขาอยู่เพียงชั่วคราว เขาก็มีเส้นทางแห่งชีวิตของเขา เราก็มีของเรา วันหนึ่ง เราจะถึงทางแยกของชีวิต ไม่เขาแยกจากเราเราก็ต้องแยกจากเขา เพราะฉะนั้น ในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน จึงเป็นช่วงเวลาที่เราถนอมหัวใจของกัน ถนอมบุญของกันและกัน เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเมื่อเราจากกัน เรายังหันหลังกลับมายิ้มให้คนที่เราต้องจากไปอย่างภาคภูมิใจว่า เราได้ร่วมกันสร้างบุญอย่างเต็มแล้วล่ะ ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อสร้างบาปสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน มีชีวิตอยู่เพื่อสร้างบุญ ความดีแล้วบุญที่สร้างนั่นเองจึงติดตามตัวไป เราเอาสวรรค์ไปให้ใครได้หรือไม่ ไม่ได้ เขาเลือกเอง ใครๆเลือกเส้นทางชีวิตของตนเอง ด้วยตนเอง ตนจึงเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งให้ได้ แต่ เป็นตัวอย่างให้ได้ เราจึงจำเป็น ที่จะต้องมั่นคงในเส้นทางบุญมากที่สุด เพื่อเป็นแบบอย่างให้ลูกหลานเขาได้เดินตามไม่หลงทางเดินผิด จนหาสวรรค์ไม่เจอไปเจอนรกรออยู่ข้างหน้า ชีวิตมนุษย์ มิได้ได้มาโดยง่าย ท่านที่ได้มาแล้วอย่าได้คิดว่าจะได้โดยง่าย จิตดวงใดเป็นกุศลสุคติย่อมเป็นที่หวัง จิตดวงใดเป็นอกุศลทุคติย่อมเป็นที่หวัง และในห้วงเวลา1วัน24ชั่วโมง จิตเราเป็นกุศลกี่ขณะ เป็นอกุศลกี่ขณะ หนึ่งขณะแห่งจิตที่เป็นกุศล สวรรค์ก็ปรากฏเป็นภูมิของจิตนั้น หนึ่งขณะของจิตที่เป็นอกุศล นรกก็ปรากฏเป็นภูมิของจิตนั้น แล้วในแต่ละวัน หัวใจเราอยู่ที่สวรรค์ หรือนรก หรือพรหมหรือนิพพาน นั่นย่อมเป็นภพภูมิที่แต่ละท่าน เลือกเอง